สวัสดีครับ ปืนยิงหนูช่างออกัสนะครับผม มื้อนี้นายช่างนะครับสิมาแนะนำนะครับ <coughs> เป็นสินค้านะครับ ผายิงหนูขนาด 80 เซนนะครับ พร้อมไม้ตอกสั่นหนูนะครับ ชุดนี้นะครับ ปืนหนึ่งกระบอกบวกไม้ตอกคู่หนึ่งนะครับ 1,400 บาทนะครับผม <coughs> นี่นะครับ จะเป็นปืนขนาด 80 เซนนะครับผม มีลูกดอกให้นะครับ ลูกหนึ่งนะครับ สิมียางให้พร้อมนะครับ พร้อมยิงนะครับผม บวกกับไม้ตอกสั่นหนูนะครับ นี่ครับ ไม้ตอกสั่นหนูนายช่างรับประกันให้นะครับผม มีหนูเข้านะครับ สั่นง่ายนะครับ หนูเข้าดีนะครับ ชุดหนึ่ง 1,400 บาทนะครับผม ปืนขนาด 80 นะครับ 80 เซนนะครับ บวกไม้ตอกสั่นหนูนะครับผม นี่นะครับผม ถ้าหาก FC นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ มีอันเก็บเงินปลายทางนะครับผม ช่างมีปลายทางนะครับผม นี่นะครับตัวปืนนะครับ นี่เป็นตัวปืนขนาด 80 เซนนะครับผม พร้อมลูกดอกนะครับ พร้อมยางนะครับ นี่ครับผม เป็นงานไม้ประดู่นะครับผม ครับ สนใจติดต่อเข้ามา 0988769013 นะครับผม สำหรับนายช่างขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับ